ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับข่าว Roblox เช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับข่าว Roblox วันนี้ครับต้องบอกว่ามีข่าวที่เป็นประเด็นครับโด่งดังมากและหลายคนครับต่างดีใจครับกับประเด็นนี้นะครับคือผมจะข้ามก็ไม่ได้ครับเพราะว่าช่องแกเนี่ยมันดันเกี่ยวกับ Roblox ด้วยกับช่อง Real boii ครับที่ล่าสุดนี้ครับมีข่าวว่าพี่แกเนี่ยครับทำการเอาช่องครับไปขายแล้วนะครับบนตัวของเพจ Facebook ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับแล้วก็ตัวเกมอย่าง Gods will ครับเกมที่มาจากหนังญี่ปุ่นชื่อดังครับที่หลายคนเนี่ยเล่นเยอะมากล่าสุดนี้ครับเกม Gods will ครับโดน Roblox เนี่ยครับสั่งปิดแล้วนะครับแล้วก็ตรวจสอบเกมอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวเกมนี้เนี่ยครับมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของเกมครับ Pet Sim X ครับจะว่าภาค X ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าล่าสุดนี้ครับทางเพสตันครับเจ้าของเกม Pet Sim X เนี่ยประกาศภาคใหม่มานะครับของเกม Pet Sim นะครับอีกหนึ่งภาคแต่ว่าภาคนี้จะมาตอนไหนเนี่ยไม่ทราบนะครับแต่ว่ามีระบบที่หลายคนนะครับน่าจะดีใจนะครับกับภาค Pet Sim ใหม่นี้นะครับระบบที่ว่านั้นเนี่ยคือระบบอะไรในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงกันนะครับกับทั้งหมดเนี่ยสามข่าวนี้นะครับซึ่งก่อนที่เข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ใครชื่นชอบช่อง BadForm กดติดตามถ้าติดตามแล้วครับกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ มาที่ข่าวแรกวันนี้ครับข่าวแรกวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับช่องของ Real boii นะครับที่หลายคนนะครับจะรู้จักช่องแกนะครับจากคอนเทนต์นะครับเกมดอล่าสุดเนี่ยแกไปทำคอนเทนต์ของตัว skibidi toilet ไปแล้วนะครับไอโถส้วม Skibidi ที่มันดังมากในช่วงนี้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าแกนะครับจะหยิบคอนเทนต์ล่าสุดเนี่ยครับมาทำในช่องนะครับแต่ว่ากลับมีข่าวที่เป็นข่าวร้ายนะครับแล้วก็ข่าวดีครับสำหรับหลายคนที่เกลียดชังพี่แกนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เนี่ยครับแกทำการขายช่องไปแล้วนะครับกับช่องของ Real boii หรือช่องตัวเองนะครับโดยมีการประกาศครับบนเพจ Facebook นะครับผมไม่ขอเจาะรายละเอียดเยอะนะครับแต่หลายคนที่ถามว่ามันจริงหรือปลอมให้ดูจากภาพเอาครับไอ้ภาพที่เขาโชว์มาเนี่ยมันเป็นภาพครับหลังบ้านนะครับของช่อง Real boii จริงๆซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าถ้าเขาบอกว่าโกหกเนี่ยคงไม่ใช่ครับเพราะว่าช่อง Real boii ครับเขาขายช่องนะครับจริงๆซึ่งเอาจริงๆคือแกก็มีแววมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับเพราะว่าแกทำคลิปถี่น้อยกว่าเดิมมากแล้วก็ตัวช่องแกเนี่ยครับ ลบโพสต์นะครับชุมชนครับแล้วก็ live stream นะครับหลายอย่างมากที่แกเนี่ยครับเคยลงไว้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าแกนะครับจะเลิกทำช่องนี้นะครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องที่จริงนะครับคือที่ผมบอกว่าหลายคนเกลียดชังเนี่ยเพราะว่าแกมีประเด็นเยอะมากตั้งแต่เรื่องของคดีนี่ผมไม่ขอเจาะลึกนะเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันละเอียดอ่อนและพูดไปปุ๊บติดเหลือง YouTube นะครับผมเคยโดนอยู่กับไอ้เรื่องของคดีพวกเนี้ยนะครับแล้วก็การที่แกนะครับเคยก๊อปคอนเทนต์ช่องของกัปตันแจ็คที่โดนช่อง redremastered เนี่ยเปิดโปงมานะครับแล้วก็ เอาจริงๆคือมีหลายอย่างอะที่โหมันพูดได้เยอะมากกับประเด็นที่แกเคยมีนะครับซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยผมเคยไปอยู่กับช่องเขามาก่อนแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคือผมไม่ได้ติดตามกันนะครับหลายเดือนแล้วใครที่ตามข่าวมาจริงมันเป็นข่าวที่ผมไม่ได้พูดถึงอะเออใครจะพลาดก็พลาดได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่กับเขามาหลายเดือนแล้วเพราะว่าผมเนี่ยหนีเขาไปเพราะมีเขามีปัญหาไงแล้วก็เรื่องของการที่ว่าผมนะครับโดนก๊อปคอนเทนต์ด้วยหลายคนบอกว่าผมโดนก๊อปคอนเทนต์เรื่องของตัวข่าวกับดราม่าจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ถือว่าก๊อปนะอันนี้ผม คือไอ้ข่าวอ่ะใครก็ทำได้นะครับแต่ว่าที่ผมโดนก๊อปไปจริงๆคือคอนเทนต์คลิปจัดอันดับเกมดอที่ผมทำไปคลิปเดียวอ่ะแล้วผมโดนก๊อปไปนะครับซึ่งก็บวกกับปัญหาหลายอย่างครับผมเลยไม่ยุ่งกับช่องของ Real boii แล้วแล้วก็มาล่าสุดนี้ก็เขาขายช่องไปแล้วนะครับกับช่อง Real boii คือหนักๆคือแกทำคอนเทนต์เกมดอไงเขาเกมดอไม่อัปเดตซึ่งพอไม่อัปเดตปุ๊บเนี่ยครับแกก็ถังแตกครับไม่มีคลิปทำนะครับเห็นแกไปทำคลิปพิกกี้บ้างทำคลิปสกีดีบ้างแต่ว่าสกีดีก็ไม่ดังสุดท้ายแกก็เลิกทำคลิปไปนะครับ คือแกทำคอนเทนต์เกมดอแกเอาจริงๆนะอันนี้ผมพูดตามจริงนะเพราะผมก็ไม่ได้เคยพูดเรื่องนี้กับใครนะครับเพราะว่าไอคอนเทนต์เกมดอที่แกทำอ่ะช่วงหลังมาจากที่แกโดนประเด็นดราม่าเปิดโปงแกก๊อปอ่ะแกทำคอนเทนต์เกมดอข่าวดออ่ะส่วนใหญ่นะครับเป็นข่าวปลอม เป็นข่าวปลอมที่แกเนี่ยใช้จินตนาการครับขึ้นมาเองในการที่ทำข่าวนะครับแล้วก็บวกกับบางคลิปที่มันทำยืดแบบไร้เหตุผลนะอย่างเช่นคลิปอะไรอะ Tower Hero กับเกมดอครับที่มีอัปเดตมาใหม่ไอคลิปนั้นน่ะคือคลิปเนี่ยยาวนะแปดนาทีแต่ว่าตัวของเนื้อหาคลิปแค่หนึ่งนาทีครับที่เหลือเนี่ยคือเล่นเกมหนังซ้ำคือไม่มีการพากย์ด้วยคือแกทำคอนเทนต์คลิปแปลกๆเยอะมากครับแล้วก็ลงคลิปถี่แปลกๆนะครับเหมือนแกนะครับพยายามนะครับจะหาคนดูมากแต่ว่าคนดูก็ไม่ดูแล้วนะครับเพราะว่าแกไม่ได้ทำเกมดอแบบเดิมอะนะครับแล้วก็คอนเทนต์ไม่มีนะครับสุดท้ายแกก็ขายช่องไป อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปว่าไม่ต้องติดตามอ่ะเออจบเลย ผมบอกเลยจบเลยแค่นี้นะครับกับช่อง Real boii นะครับนะ มาที่ข่าวต่อไปครับข่าวต่อไปเนี้ยอันนี้ก็โดนปิดนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ข่าวดีครับเป็นข่าวร้ายกับเกมอย่าง Gods will ครับเกม Gods will เนี่ยครับผมเคยทำคลิปไปด้วยครับใครที่สนใจก็ดูกันได้แต่ว่าใครอยากเล่นครับตอนนี้ครับเกมนี้เนี่ยปิดแล้วนะครับเล่นไม่ได้ สาเหตุที่เกมนี้ปิดครับก็เดาว่าเพราะเกมเนี้ยมันมีเนื้อหาครับที่รุนแรงคือเกมเนี้ยเอาจริงๆนะมันเป็นเกมที่มีเลือดนะครับแต่ว่ามันมีเซ็นเซอร์อยู่หนังซ้ำคือเกมนะครับมันทำเป็นแบบจากหนังไง จากหนังครับที่เป็นหนังญี่ปุ่นแล้วก็ลิขสิทธิ์นะครับน่าจะโดนผมไม่ชัวร์ว่าเกมนี้มันโดนลิขสิทธิ์หรือว่าโดนเรื่องของเรทเกมนะครับเพราะว่าเป็นไปได้ครับทั้งสองอย่างแต่ผมเดาว่าน่าจะโดนนะครับเรทเกมพอเรทเกมนี้ครับมันจัดแค่เก้าบวกครับทั้งที่เกมเนี้ยมันอาจจะขึ้นไปได้ครับสูงสุดคือเรทสิบเจ็ดบวกแต่ว่าคนสร้างแก ดันทุรังครับดันเกมนี้ครับมาอยู่เรทเก้าบวกสุดท้ายครับโดนปิดนะครับตอนนี้ยังไม่โดนแบนนะครับก็ไม่ชัวร์ว่าอนาคตนะครับจะโดนแบนไหมนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะโดนแบนนะครับถ้ามันขึ้นนะครับแบบนี้นะครับต้องรอดูต่อไปครับว่าคนสร้างเกมนี้เนี่ยจะสร้างเกมใหม่นะครับของ Gods will ไหมนะครับหรือว่าเกมเนี้ยจะกลับมาหรือเปล่านะครับกับเกมอย่าง Gods will นะครับ เมื่อกี้พูดถึงเกมปิดครับมาที่เกมเปิดใหม่บ้างกับเกมอย่าง Gameshow ครับที่ผมเคยพูดไปนะครับจากทาง Kreekcraft นะครับแล้วก็ Carl นะครับที่ไปจับมือครับกับทีมของ Pixel Playground ซึ่งเกมของ Gameshow ครับล่าสุดก็มีคลิปตัวอย่างนะครับปรากฏแล้วนะครับบน Twitter นะครับซึ่งตัวคลิปเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเกมที่น่าติดตามมากนะครับโดยเกมนี้ครับประกาศวันเปิดแล้วนะครับตัวเกมนี้ครับเตรียมจะเปิดนะครับในวันที่ สิบเจ็ด นะครับสิงหาคมนี้ก็วันที่ สิบแปด นะครับใครสนใจก็ติดตามกันได้นะครับกับเกมนี้ประมาณอีกไม่กี่วันครับอีกประมาณเพียงแค่สี่วันนะครับใครสนใจก็ติดตามกันได้ครับกับเกมอย่าง Gameshow นะครับ มาที่ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับข่าวสุดท้ายวันนี้ครับเราอยู่กับเกมอย่าง Pet Sim X นะครับอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนี้ครับทางตัวของเพสตันครับเจ้าของเกม Pet Sim X นะครับออกมาประกาศนะครับบน Twitter นะว่าตอนนี้ครับพวกเรานะครับพยายามสร้างนะครับเกม Pet Simulator นะครับภาคใหม่อยู่ซึ่งภาคใหม่เนี่ยเขาบอกว่าตัวของไข่นะครับแล้วก็สัตว์ครับภายในเกมนะครับจากภาค X เนี่ยครับสามารถโอนครับมาอยู่ในเกมภาคใหม่ได้ อันนี้เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเกมภาคใหม่หลายเกมนะครับไม่ค่อยมีการโอนนะครับตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับจากภาคเก่ามานะครับส่วนมากก็แค่ game pass ที่บางเกมก็มีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็หายากครับที่จะมีเกมแบบนี้ครับมีการโอนนะครับตัวของไอเทมมานะครับคือเดาว่าตัวเกม Pet Sim X นะครับอาจจะโดนปรับชื่อใหม่แล้วก็อัปเกรดเกมใหม่นะครับไม่ชัวร์ว่าจะเป็นเกมภาคใหม่นะครับเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นเกมที่อัปเดตนะครับจากเกมเดิมนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นภาคใหม่นะครับเพราะว่าทางเพสตันก็ออกมายืนยันนะว่าเกมภาคใหม่ครับกำลังสร้างอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการที่สร้างอยู่นะครับต้องรอติดตามว่าเกมภาคใหม่ครับของ Pet Simulator นะครับจะชื่อภาคอะไรนะครับและมาตอนไหนนะครับณตอนนี้ครับยังไม่ประกาศวันปล่อยนะครับต้องรอดูครับเชื่อว่าน่าจะมาครับปีหน้านะครับกับเกมของ Pet Simulator ครับภาคใหม่นะครับแกเล่นออกภาคใหม่ในทุกสองปีเลยนะครับเกม Pet Sim เนี่ยนะต้องติดตามดูครับกับเกมของ Pet Simulator นะครับจากทาง Preston นะครับ งั้นนี่ก็คือข่าวทั้งหมดครับของ Roblox ในวันนี้นะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าข่าวแต่ละข่าวก็น่าติดตามนะครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมชื่นชอบกันไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม